สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ ไม่มีอะไรทำอีกแล้วฮะ ก็ ได้ยินว่ามื้อนี้ต้องเรียนกินข้าวกับ คืนยังก็อันทอดหมูกับตำบักหุ่งนะพี่น้องเนาะ หิวข้าวโอ้หอมเนาะ นั่นละ แบก เศร้าอึดไปละแบกล่ะ นะครับ ก็สำหรับก็สำหรับคลิปนี้นะครับโอ้ว้าวว้าวไทยลบเล่าเว้ย คนอีสานครับ <laughs> ก็ต้องมีเป็นธรรมดา ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ วันนี้ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ ไม่ใช่ราตรีสวัสดิ์สิอันนี้มันตอน เก้าโมงสิบโมงอยู่โอ้ยไอ้บ้านะ เออก็ฝากกดติดตามนะครับผมขอบคุณครับ